สวัสดีครับ เอ่อวันนี้นะผมผมจะมาแบบว่าให้มุมมอง เกี่ยวกับการแบบว่าเก็บเลเวล Homunculus นะครับผมตัวฮอร์โมนเองเนี่ย ของอาชีพ Genetic นะผม ก็ในเซิร์ฟอินเตอร์นะครับผมอาชีพ Genetic ก็ได้ improve หลายอย่างนะครับผมรวมถึงการแชร์เลเวล ให้ น้องฮอร์โมนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจาก player นะครับผม ก็วันนี้นะผมผมก็จะมาแนะนำทางหนึ่งนะผมที่จะ เก็บเลเวลน้องเนี่ยให้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าได้เร็วนะผม ก็จะเป็นป้าย quest ที่เมือง Lighthouse นะผมก็จะเป็นป้าย quest ของ Biolab ห้า นั่นเองนะผม นี่นะครับ Nightmare เนี่ยเป็น คำนำหน้าของมอนในแลบห้านะผมแต่จริงมันจะเขียนว่า Cecil Demon อะไร เทนตินี่คิวตินเอลิเมตเฟนเมลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ นี่เป็นป้ายของแลบห้านะผมก็ รับ quest นี้นะผมแล้วก็ไปฆ่ามอนในแลบห้านะผมอย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะผมให้ครบนะผม ก็ หลังจากเราทำเอ่อเก็บ quest bounty board หนึ่งร้อยห้าสิบตัวมอนในแลบห้าหมดทุกตัวใช่ไหมครับผม ผมก็จะ ทำการ กด คูณสาม และ คูณ Job Exp นะผมก็ในเซิร์ฟอินเตอร์นะผมก็จะมีตัวของคอนเทนต์ตัวนี้นะผมเป็น Merry Badger นะผม Badger ตัวนี้นะครับผมจะ สามารถที่จะเอาเหรียญตัว Eden Branch ตัวนี้ผม Eden Branches ตัวนี้ มาแลกเป็นพวก buff พวก item พวก item ที่มันติด ไอ ดี นะผมใช้งานพวกวิง วิงวันวิงอาทิตย์อะไรเงี้ยผมพวกสัตว์ขี่อะไรเงี้ยผมก็จะมี พวก เค วี เอ็ม เนี่ยครับผมมีเหรียญ เค วี เอ็ม มีอะไรเนี่ยสามารถแลกได้นะผม Reset Stone นี่ก็สามารถที่จะเอาไป Reset Reset Status ของเราได้นะผมก็ เนี่ยผมวันนี้ผมจะมาแลกเป็นตัวของคูณสามนะผม Battle Manual นะผมใช้ยี่สิบเหรียญนะ ผมก็มีอยู่สามสิบเหรียญนะก็ ก่อนอื่นนะผมจะขอกดตัวของ Almighty ก่อนนะผมนี่ครับ Miracle Buff นะผม ก็จะเป็น Buff Almighty ให้นะผมปุ๊บนะผมได้ละ ใช้ห้าเหรียญนะผม แล้วก็ตัวของคูณสามอ่า คูณสามเสร็จปุ๊บคูณ job นะครับผม ถ้าใครสงสัยนะผม job ผมเต็มแล้วแต่ทำไมผมยัง ยังกด คูณ job อีกนะผม เดี๋ยวผมจะไปอธิบายหน้าป้ายนะผม คือ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่มีสถานะ วี ไอ พี นะผมหรือสมัยนี้เขาเรียกพรีเมียมนะ คุณจะสามารถที่จะส่ง quest ป้าย เพื่อที่จะเอา อี เอ็กซ์ พี แค่ อี เอ็กซ์ พี นะผมไม่เอา Job อี เอ็กซ์ พี ได้นะผมมันก็จะ เอาค่า Job อี เอ็กซ์ พี นะมาทบให้กับตัว อี เอ็กซ์ พี นะผมก็ เปลี่ยนจาก Job อี เอ็กซ์ พี เป็น อี เอ็กซ์ พี นั่นเองแล้วถ้าเรากดคูณ Job กดคูณ Job เนี่ยมันก็จะคูณ Job แล้วก็มาบวกให้กับตัว อี เอ็กซ์ พี นะผมก็ นะ ตอนนี้นะผม อี พี ผมสิบนะผม แล้วก็น้องนะผม เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะผม ห้าสิบสามเปอร์นะครับผมประมาณห้าสิบสามเปอร์นะ ผมจะส่ง quest นะครับแล้วก็มาดูกันว่าน้องจะได้กี่เวลผมจะได้กี่เวลนะครับผมอ่ะ เริ่มส่งเลยนะผม นี่นะผมสามารถเลือกได้นะผมก็จะเลือกเอาแค่ อี เอ็กซ์ พี นะผม ปุ๊บอ่า ปุ๊บ เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะผมเนี่ย นะครับผมอ่าน้องเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับผม ยังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> โอเคหมดแล้วนะผม ก็ <coughs> น้องได้ไปประมาณเวลหนึ่งนะผมแล้วก็ จากห้าสิบสามเปอร์ขึ้นเป็น แปดสิบห้าเปอร์เลยนะแปดสิบห้าเปอร์กับอีกหนึ่งเวลของผมก็จากสิบเปอร์ขึ้นมา เจ็ดสิบห้าเปอร์นะครับก็ขึ้นมาหกสิบห้าเปอร์เลยนะ หลังจากนั้นนะผมผมก็จะ ไปเก็บเลเวลที่แมกมาสามต่อนะผมให้ buff ตัวนี้หมดนะผมแล้วก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะผมตอนผมเก็บจน buff หมดนะว่าผมจะได้กี่เวล อ่าโอเคครับผมผมก็ เก็บเลเวลเสร็จแล้วนะผมตัว buff คูณสามก็หมดแล้วนะผมผมก็อ่ะ ตัวผมนะก็เก็บได้ หนึ่งเลเวลเลยนะผมก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นเลเวลแปดสิบ แล้วก็สิบเปอร์ก็กดคูณสามคูณ job ส่ง quest ป้ายแลบห้าแล้วก็ ลงไปเก็บที่แมกมาชั้นสามก็ได้มาหนึ่งเลเวลเลยนะครับผม ส่วนน้องมูลนะผมก็ได้มาสองเลเวลเลยนะผมจาก เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ห้าสิบสามเปอร์นะผมก็ขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบ สี่สิบสองเปอร์เลยนะผมก็ ถือว่าโอเคนะก็ เนี่ยผมก็เป็นแบบอีกแนวทางหนึ่งถ้าใครแบบว่าโอ้อยากเก็บเลเวล น้องเนี่ยให้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าได้เร็วเนี่ย ที่จริงมันก็ไม่เร็วหรอกมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่น แต่แบบ เข้ามาเล่นเอาสนุกอย่างเงี้ยผมผมเป็นคนชอบที่ชอบเล่น คอนเทนต์แลบห้าเพราะว่ามันสนุก มันตื่นเต้นมันแบบว่าได้แบบ แบบเขาเรียกว่าตื่นเต้นนั่นแหละ ก็มีแบบว่าต้องระวัง skill นู่น skill นี้ระวังตัวนู้นตัวนี้สลับลูกบอลเงี้ยมันมันสนุก แลบห้านะผมก็นั่นแหละ มันมีป้ายรองรับมาด้วย ผมก็แบบเออ ก็ถือว่าเป็นเกมเป็นการเก็บเลเวลน้องไปด้วย ก็ แค่นี้นะครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ผมก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะผมเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนะ ก็ ส่วนใหญ่เราก็จะไปทำงานหลายอย่างนะผม ก็ แค่นี้แหละนะครับผมก็ ไปละ